โอ้ย แต่ถ้ามาอู้กั๋นแล้วนี่ ตะกี้มันก็อู้ว่าเนี่ย อันอาจ๋ารย์กมลเนี่ยเปิ้นเป๋นศิลปินสองโลก แล้วเฮานี่นะลุงเนี่ยเป๋นศิลปินบ่ใจ้สองโรค ห้าโรค คนไหนจะเป๋นมดตะขึด ไหนจะเป๋นโรคไต หัวใจ๋วาย ไหนจะเป๋นความดันทุรังสูง เป๋นห้าหกโรค ก้าเป๋นบ่าหกมดปูดอย่างเดียวก็จะต๋ายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเฮาต้องฮับสะเลอ เฮาต้องฮับสัปเหร่อ เพราะว่ามันจะได้มาขุดขุม มันจะได้เอาหัวมาจี่เฮา เพราะฉะนั้นเนี่ย สัปเหร่อนี่ก็จะโกอินเตอร์ เพราะว่ามันก็จะได้ไปบ้านอ้ายกมลเนี่ย อย่างตี้สหรัฐอเมริกาปู้นเนี่ย แต่เนี่ยบัดถ้าไปอู้กั๋นนัก เปิ้นก็ใค่อยากกิ๋นข้าวเลย เปิ้นจะได้ต๋ายแล้ว มานั่งฟังเนี่ยหยังนี่เนาะ แต่เจ๊านี่ก่อนบ่ซอน ซอนแล้วเปิ้นก็บอกว่าเนี่ย หัวเราะ หมู่เนี่ย อยู่ตังหลายเพศเนี่ยเป๋นไม้ขอนไม้ซุง เปิ้นนี่เป๋นไม้จิ้มแข้ว แต่เฮานี่บ่ใจ้อัน เปิ้นเป๋นไม้จิ้มแข้วถูกแล้ว แต่เฮาบ่ใจ้ไม้ขอนไม้ซุง เฮาเป๋นขี้แข้ว เปิ้นเอาไม้จิ้มแข้วมาจิ้มเฮา แล้วตี้ไห้นี่นะ เปิ้นว่าเปิ้นปลูกขนนี่หว่า ปานดำนี่นะ บ่ใจ้ปลูกคน ปานดำปลูกขน โอ้ย ขนอุกมืออุกมือขน แล้วก็ลุงนี่นะ ไปอเมริกากับอ้ายกมลนี่นะ เป๋นเวลา 25 ปี๋ ไปกู้ปี๋อะ เพราะว่าไปป้องกั๋นแชมป์ขน เนื่องจากว่าเฮาขนดังเหลือเปิ้น ใผนี่ก็มาฟัง เปิ้นก็มาฮ้องไป 300 700 อินเดียแดงนี่มาผ่อ เฮาก็เลยไปป้องกั๋นแชมป์ขน เพราะถึงวันนี้ก็เลยปลูกขนนี่เนาะ มันมีปัญญานะ แต่ว่าเนี่ย ไอ้นั่นนะ นิเวศน์ ไอ้เนี่ย ใผก็อู้นะ บ่ใจ้มีใผฮู้จัก เพราะว่ามันยินตังข้างนี่นะ กำกุลาเปิ้นฮ้องว่าโลว์โปรไฟล์ อี้ว่า เพราะฉะนั้นเราบอกว่านิเวศน์ จันทราช บ่ใจ้ฮู้จัก ตี้แต๊ๆ ละคนฮู้จักมันนะ เพราะมันเป๋นมหาจรวย ตี้มันเล่นอยู่ในทายาทอสูร แต่ว่ามันก็โดนนั่น คุณยายวรนาถกิ๋นมันเหียเนาะ เพราะฉะนั้นถึงแม้มันเป๋นมหาจรวย มันก็จะเอาชีวิตรอด ถึงวันนี้จะมาอู้กั๋นหยัง เนี่ย กิ๋นข้าว ก็จะได้กิ๋นข้าวกั๋นแล้วนี่เนาะ แล้วก็มาอู้กั๋นเรื่องอองอว่าอย่างนั้นอย่างนี้ว่า อ้ายสนก็ปิ๊กไปแล้ว เพราะอ้ายสนแม้จะไปกิ๋นแอ๊บอองอ เพราะอ้ายสนบ่สนใจ๋กับเรื่องอองอมันอย่างสักอย่าง ไปเต๊อะ ไปกิ๋นข้าวเหีย ถ้าซ้องฮ้องหยอกหยอกอี้นะ จะไปมาฟังเรื่องศิลปะ เพราะศิลปะเป๋นมายา ข้าวป๋าเป๋นของแต๊ ยินดียินบาน หมู่เขานี่เก่งจุงเบย เพราะว่ามันน่าอยู่นี่เนาะ โอ้ย ก็ฟังเป๋น 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง เอาแห้งตื้นก็บ่จบสักเตื้อ กันได้ก็จมเลือด กันได้ก็เกียกหมอน จะเรียก ย่าง ย่าง กิ๋นข้าว
ขอบคุณครับ ขอบคุณแล้วก็ขออภัยทุกท่าน ขอสมาเสนอทำหื้อต้องกิ๋นข้าวตอน